แม่มึงลบกับบ่แม่นความกู
แล้วก็ว่าอยู่บรรทัดไหนไปผูกคอตายบ่
แน่นอนได้คนอันนี้นั่น มันคิดบ่ออกแล้วมีแต่ลูกเดียวนะกูสิตายซะจากชะโลกนี่นั่น
มันทำบ่ตายสิแหละ
เอาปอขี้ไก่ช้ำเช่นพายนี่มาผูกกระต่าย
จังว่าคิด
กูเห็นแล้วเชียวเอ้ยอันเรื่องผูกคอตายนี่
ก็คิด ก็ว่า
บ่ได้ยากว่าสิแขนใช้คือใช้ควร
อยากไปขอบใจอยู่ว่านนี่ก็ ขอบใจทางอัน
กบบักหญ้า ผูกใช้กบบักหญ้านี่ก็ยังตาย
ทางโทรศัพท์เนาะ
อืม
เบาโอลาว่าตู้พายเว่าน้ำทานหมอแน่
กูเห็นพอแห้งแล้ว อืม
เพิ่นก็ว่ามาในได้ได้เมียป้าเฮาได้ตู้พาย
โอ้ป้ากับป้าแล้วที่ไปคือทำห้องใช้โตวันนั้นมันก็บ่เป็นแล้วบอก
คำเมียป้าละดีแล้วเฮาว่าเนาะ เรื่องเมียป้าละดีแล้วคะแนนเฮาจะป้าเมีย
กูก็ กูนี่มัน ชิบขี่เมียแหละกูบ่ได้อุก
เมียป้า
ใจเพราะว่าที่ไปผูกคอตายเด้
เมียป้าไป
ที่ไปว่าจมว่าโอ้ยคือทอดเมียเด้กูบ่ได้จมใส่ไผอีก
เมียก็บ่ได้
เออเชียวกูเว้าแจ้งนี่แหละ
บ่ได้นอนนำเฮาเฮาก็บ่นอนนำเมียมีแต่
นี่ก็ดีแล้วหมู่บ่พอใจอยู่นำแหละก็นี่
เฮาว่าเด้อเด้อท่านหมอเด้อ
ว่าเพียงแต่ว่า มันหลักเมื่อจดเมื่อชงมันก็มีเมียนี่ที่ว่าเอา
อืม มีแต่ว่าเขาบ่บ่พอใจเฮาแล้วแล้วก็ปล่อยเขาไป
อีอันนั้นอยู่อีดินอยู่ บ้านนี่เมื่อชงหมดเฮือนพ่อแม่มันเสียวเอ้ยกูนั่น
แต่เจ้าให้ตั้งใจเฮาว่าตั้งใจแท้ๆอา
หมู่บ่จักอยู่แล้วเมื่อชงโลด อำไปจังนี่
อาชีพที่มีปานนั้นแหละเนาะ
เงิน กระดองชามที่มาลาดเอียนอันนี้บ้านอันนี้เมื่อแล้วกูก็ห้อยบ่น้ำนี่นะบ้านกลางคนงามนี่นะอีหุ่งนี่เชียวกูถามแต่บักเกี้ยงว่าฮอดแล้วบ่อันอันอีอีหุ่งน่ะฮอดแล้วใช่ฮอดแล้วอันได้สองสามมื้อน่ะกูโทรถามอีกเขาเฮ็ดแล้วผู้เชี่ยวเขาเฮ็ดฮีดเฮ็ดของเขาแล้วแล้วบ่แล้วแล้วกูก็ด่าเลยบ่ไปใกล้ซ้ำอีก
ยาคู่ไปห้ามบาทกับบ่หาร
อืม กูปฏิว่าอันนั้นเพียงว่ากูสิขอทานกินกูก็ยังบ่ได้ขอดอกให้มันไปโลด
บ่หาร บัดบัดไปกินข้าวเห็นได้จะลงไปข้าวจะบัดได้จังหารเออ
มันสิกินเนาะเฮาจักปีเงินสามสิบห้าล้านนั่น เอาโลด
ว่าไม่ออกขึ้นเมื่อเราก็ลงไปกิน
ชนไปจังอีกกูมันขี้คุยดอกกูนี่ว่าซื่อๆได้
ตัวนี้นะให้สำนึกว่าบ่ต้องอายเฮาว่ะเนาะ
บ่พอใจอยู่แล้วยังสินำเอาหัวมันบ่นำมันมันช้ำ
จะอายเฮาหยังซ้ำนั่นเออมันยิงเขาปะเขาปะเขาปะเฮาได้เฮาก็ปะเขาได้
อืม เฮาคือกันกับเมียไปไปแล้วเนี่ยเฮาเฮานิ่มใช่ไหนอันนี้นะเฮาว่าเขาคือฮอดคือถึงแล้วมาเฮาสิเมื่อปัวแปลงบ่เท่านั้นเฉียวคันไปนำนี่กูนำถามแต่มื้อนั้นกูยันไปโทษยันมันบ่ฮอดเฮือนแม่มันน่ะพ่อมันน่ะ
อืม อืม
มันฮอดแล้วบ่หรือบ่คันฮู้จักฮอดแล้วคือกูมื้อนี่กูบ่ถามฮอดข่าวอยู่วนพี่ชัง
จังว่า
คันจักมาก็มาบ่จักมาแล้วก็อย่าโลดบ่สิชนพี่ชังแต่งเอาเมียบ่แม่นมันแต่งเฮาเชียวเข้าใจบ่แหละก็อยู่น้ำเฮานี่หลังตีหีฉี่ขี้ทะลานคือพอว่าใครระบบอึดเข่ายากปลาบ่ได้กินหยังคันว่าพื้นนั้นห้องกินก็บ่ได้อึด
ตู้บอยตู้บอยขึ้นพุ่นแล้วมันนี่นะ อืม
ข้าไก่ตัวหนึ่งชามชี้มือก็ยังบ่เบิดปลาตัวหนึ่งก็จักเท่าใดมือชิ้นโลหนึ่งเท่าใดชื่อมาชูเมียอันชิ้นกิบหนึ่งห้าสิบพันชื่อมาเถอะชามกิบสี่กิบมาให้เมียกิน
นะ อืม
ยังบ่พอใจอยู่ยกบัดสิวนไปยังอีกมันบ่ได้เอาหน้าเฮาไปนำดอกกูว่าว่าเมียนั่นไปนับเบิ่งให้นายังคือเก่า
เออ
เมียนี่ไปก็นับเบิ่งคือเก่า
เออเออ
เออเฮ้ยเช้าได้ว่าจะไปตายก็ไปได้ปัจฉิยานกูนี่บ่ได้เมียอีกบัดบ่เห็นว่า เอาเมียใด
ดีดีดี
บ่ได้แต่งนั่น ถามมึงโลดในแผ่นดินเราเนี่ย
อืม
อันผู้เอาผ่านมานั่นลูกอีนายอันไหนลูกอีตาได้เต็งบ่ได้แต่งเอามานำชื่อๆนั่น
เออ
โอ้ยแต่งฮอด ร้อยล้านห้าสิบล้านหกสิบล้านละมาเลี้ยงมันอีกต่างหากอีกอันนั้นไอ้ตานั่นว่าแต่งบ่เบิดจักเถื่อนั่น
เอา บ่เบิดเลยหี
แม่นความเล่า
หีเขาก็เบิดจักเถื่อเนาะ
อืม
คนนั้นก็มีหีคนนี้ก็มีหีเขาบ่แต่งเขาบ่ใช่นอนน้ำ
โยไผบ่มีเอาไผก็มีคู่คนแล้ว
อืม
ครับบ่แล้วบ่แล้วจักเถื่อนั่น มาเขาจะว่า ถามนั่น
มาเสียเจ้า
ถามเขานั่น
มันถือเบิดแลพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเลย
อืมเป็นอันนั้นนะ
พันขึ้นข้างเขา
กู
เงานอนเพิ่นว่า
อืมกูน่ะบ่กินน้ำได้เด้อ
อยากซ่อนรวมห้างกา
กูน่ะ
บอกกินน้ำศาสนาประโคลมสิลองไปภายช่อยเพิ่นว่า
กินน้ำบ่ได้ เอา เอา อืมเว้าแจ้งนี่แหละ
มีแต่สะมีแต่สาวน้อยคุณนางแววน้องสิได้ก้มหน้ามองง้อต่อผู้ชาย อาจจะแม่นบ่แม่นหากคือที่มีแต่แม่ยิงปบเฮา ในคราวนั้นยังมีโจรผู้ร้ายล่อหลอกชิงนางสาวถนมในบางสิแลนนำเข้าใช้ชู้
คันที่เว้าถึงคันว่ามันยิงปุ๊บอันเท่าชำเฮานี่นั่น คันคือตู้หยังอยู่บ้านอันนี้นะบ้านหยังอัน
ตุทัน
เออตู้ทันนี่เขาบ่เล่า เล่าก็เอาเมียน้อยเขินแล้วเขาเห็นปุ๊บได้ลูกสองเลย เล่าที่มีปัญญาในใดผู้นี้นะเฮาเนี่ยมัน เฮาตีเขาบ่หรือว่าเฮาด่าเขาหรือว่านั่นน่ะหรือว่าเฮ็ดบ่ได้บ่กับเขานั่นเฮ็ดเวียกกัน บ้านบ่ได้ให้เขาบ่เขาจังปบหั่นน่ะเสี่ยว
จังว่าแหละ
เขาเลยชงชัยกูกับมึงนี่เฮ็ดเวียกบ้านให้เขาบ่ได้
บาโท
อืม ฮะบ่โทบัด เป็นหยังจังนี้โตตีบ่เมียโตนะทำแต่นมซื่อๆ <laughs> เห็นบ่ฮะ
ก็บ่ว่าได้ตีแล้วเนาะมันก็มีมันก็
ห้าโลมันว่า ทำนมเขาแม่นอหลีเขาว่าเจ็บอยู่สามเดือนครับ
มันธรรมดาก็สิ้นไปตามมาคนน่ะเนาะอืม
โอ้ทำนม แม่น อันนั้นช้ำแม่บ่ทันได้ลูกมันเจ็บที่นมแป้งนมเขากำลังเบ่ง
อิงตามนะบ่เว้าถึงเขา
ไปเฮ็ดในนั้นมันเสียใจได้นั่นน่ะบ่ได้เชียว
ก็แม่นละกะยาเขาเจ้าดอกอันนั้นเนาะ
อืม ในนั้นไหนกูนี่เชื่อบ่ได้ทำกูนี่
แต่ว่าใจโมโหนี่ พาโตตกต่ำแม่นบ่
อืม
อือก็แม่นอยู่
แน่อันนั้นได้จังวะ
บ่ห่านก็เว้าอือ คือกันกับ กองเขาน้อยฆ่าแม่หั่นแหละเนาะ
อืมอืม กูอยากถามมึงหักหักเมียนี่หักชำใดหักลูกหักชำใด
คำกินอีหลี เอา
อืม
หักเมียเพิ่นว่าเบิ่นเอาเชือกผูกคอเนาะ อืม
อืม
คำหักลูกน่ะเหมือนว่า เหมือนเหมือนปอผูกศอกไว้เพิ่นว่า
อืม
หากยังบ่หักท่อสมบัติ หักสมบัติสิ่งของนี่เหมือนว่าปอกทบตีน
อืมมึงเว้าแล้วกูสิเว้า
พระโมนีชัยกล่าวบอกไว้ว่าชาวโลกใต้
กูสิเว้าให้ฟังอันนี้หักเมียกับหักลูก
เตือนไว้สู่คู่อัน
อืม
มีไปชิดสั้นๆมันมาพันเด้อพวกพ่อใหญ่
อืมอืม
อ่ะมันว่าลบหลังบ่ได้อันนี้เนี่ยก้อนพะโลได้เชียว
ฮะ
ก้อนพะโล
อืมอืม
ก้อนพะโลนี่มูลมังสังขยาเนี่ยโอบอ้อมเอาพอเดียวนี่บ่ได้
กูสิถามมึงอีกบัดนี้
หักกู ฮะ
อันมึงเมื่อนี่น่ะเมื่อแต่กูเมื่อนี่น่ะจักมื้อมึงจังสิได้ไปอันทำงานมึงว่าจะมึงสิไปทำงาน
หลังปีใหม่เจ้ยังอยู่เมืองไทยเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นโอนเงินมาอยู่ครับเขาจะโทรบอกนั่นอะไรนะ
เจ้ โอนเงินมาให้อะไรนะ
กูจะกินปีใหม่ไง
เอออันเจ้นะ
อืม
เออเออเอออันกินปีใหม่กินในใดบ้านหมู่โตนะกินวัดใดกินปีใหม่กินแนวใด
กินเหล้ากินยานี่แหละเนาะ
กินเหล้ากินยานี่
อืม
ไปกินแต่ละเฮือนบ่หรือว่า
กินเฮือนไปเฮือนมันแล้วตัวนี้นะ
เอาสมมุติว่าฮอดปีใหม่น่ะโตก็กินอยู่เฮือนโต
เออ
กินกับไผอันน่ะผู้เดียว
เอากะมูแล้วก็เว้ากันแล้วเนาะสังสรรค์กันกินนั่นแหละกินปีใหม่ปีใหม่อันนี้บ่แม่นปีใหม่สงกรานต์
คันมีผู้สาวน้อยก็เอามานั่งกินน้ำเนาะผู้ตุ
เออ เออก็แม่นแล้ว
คันมีนะก็มีแล้วก็
เออ
กินกับหมู่กับพวกแถวนั่นแหละ
กินกับหมู่กับพวก ปีใหม่ตัวนี้เนี่ย
ปีใหม่ทั่วโลกนี่นะ
ปีใหม่ทั่วโลก
ปีใหม่สากล
ปีใหม่สากล
เออ
ผู้ละคนว่าเพราะว่าเอ้ย
อันนี้นั่นบ่ได้หดน้ำบ่บุญปีใหม่
บ่เหลวมันแม่นสงกรานต์
เอาเอาปี
เด้อ
ปีใหม่เดือนห้าบัดคือว่าหดกันออกมาเจ็ดค่ำแต่
โตนั่นน่ะสังกาดสังขารหลวงปีมะโรงน่ะมันสิเบิดในเดือนห้าเพราะลางคนบ่จักว่าเบิดแหละปีมะโรงมันบ่เบิด
อืม
คำบ่เดือนห้าจบไปได้แล้วบ่เบิดสังกาดสังขารยังบ่หลวงน่ะบ่ได้เบิดในปีมะโรง
เออแปลว่าปีอันอันอันนี้นั่นปีสกลแม่นบ่เดี๋ยวนี้นะ
สกลปีใหม่ซื่อๆอันนี้นะ
อันจะ ปีใหม่สกลแม่นบ่เดี๋ยวนี้บ่แม่น
เออปีใหม่สกล
บ่แม่นปีโลก
บ่แม่นปีโลก
เออกับปีโลกเดือนห้า
เดือนห้า
โอ้กูจะถามมึงแน่นั่นแหละ
สังกาดสังขารหลวงแหละมันเบิดปีมะโรงนี่นี่มันยังบ่เบิดปีมะโรง
เออคันบ่แม่นฮอดเดือนห้า
จบเดือนห้าแหละเบิดบ้านสังกาดสังขารหลวงเบิดปีมะโรง
อัน อัน อันปีใหม่สกลนี่ยังจักมือมันจังเบิดนี่
อ้าว
เบิดมื้อนี้มื้อแรงนี่ก็เข้าดาวแล้วมื้อแรงนี่
อ้าวข่าวดาวได้กินดาวได้บาทนี่
มื้ออื่นก็เป็นปีใหม่เดือนใหม่
เออ เออหาได้ตู้ไพ่ว่า
มื้อนี้มื้อสุดท้ายของเดือนของปีเลยมื้อนี้นะ
ของเดือนวันที่สามสิบเอ็ด
เออเออ
สองพันยี่สิบสี่
วันที่หนึ่งนี่มันเบิดปีใหม่สักอันนี้ปีใหม่ดาวนี่
เออสกลนี่
เออปีใหม่สกลนี่
อ้าวเจ้าของไป
มื้อแรงนี่เที่ยงคืนจะเปลี่ยนเป็น
นี่นี่นี่
ปีใหม่
สิบสองโมงน่ะมันเปลี่ยนหัวจังบ่
อ๋อตกพี่น้องเอ้ย
สิบสองโมงกลางคืนนี่
เออ
เปลี่ยนไปเป็นนี้ปีใหม่
เปลี่ยนเป็นมือใหม่เปลี่ยนเป็นมือใหม่เปลี่ยนเป็นปีใหม่
สมว่าเราไป ทั่วที่อยู่ได้ตุพายหูจักเบิด
ฮัก
อ๋อตก
แต่ยังปียัง
ยังปีบะโลงอันเก่า
อันพันเก้าห้อยมันเด้
สองพันยี่สิบห้า
เปลี่ยนรถบ่เปลี่ยนมือ
สองพันสิบสี่ยังบ่เบิด
บ่ชอบ
ตกปีอันเดือนคอยเว้าผมมันจะผ่านสองพันสิบห้า
เดือน
บ่ได้ตัวไทย
เดือนห้าพุ่นบ่
ฮะ
บ่บ่
ปีสากลนั้นสองพันยี่สิบห้าแล้วหากแต่ว่าอันนี้ปีคศกับพศมันต่างกัน
ออกมาก็แม่นสองพันสิบห้ารถ อืม
ฮะฮะพังเบิ่งเพิ่นเว้า
อืม
พศกับคศนี่มันแตกต่างกัน
เออแต่
มันต่างแล้ว
อืม
ตัวใดไปก่อนตัวใดนำหลัง
แล้วตัวนี้ดิคำไพ่เอ่อตู้ไพ่อันสองพันสิบห้ามันสิเข้าเลยนะเมื่อใดเข้า
มื้อแลงเที่ยงคืนนี่เข้าสองพันยี่สิบห้า
ปีนี้ปีนี้บ่
เที่ยงคืนมื้อแลงนี่
แรงนี่แหล้วตู้พายเอ้ย
เข้าดาว
กูก็ยังบ่จักนะสิ
อ่ะนะ
เจ้าเข้าลาวบ่ตู้พาย
ก็บ่ว่าอยากอยากเว้าสู่ญาติพี่น้องพังเนาะ
เพิ่นแฮงจักแล้วตู้พายเอ้ย
ในระหว่างสองพันยี่สิบห้านี่เพื่อนว่ามันสิเกิดวุ่นวายได้
โลกาสิไหวหวั่น
อ่า โลกาสิไหววันความอัศจรรย์จะสิมีเกิดขึ้นก็หลายบ้านผ่านเมืองเพิ่น
อ้าว
เอาแล้ว
สองพันห้าไหน
อือ
เมื่อเฮิงบ่ได้สิฮอดนี่
อ่ะปีอันนี้นะตู้ไผว่าฮอดแล้วเฮาตะกี้ว่า
มื้อแลงนี่มื้อแลงนี่
เที่ยงคืนนี่เที่ยงคืนนี่
ผ่าน คิดว่าอันมันเดือนห้าพอได้
เจ้าจะฟังเสียงมื้อแลงนี่
บ่อันนั้นนั่นคือว่าปีใหม่นะปีใหม่สากลนั่นมีการรดน้ำสรงพระสรงขานหลวงนั่นคือว่าศาสนาพุทธ
เออ และและตัวนี้
อันนี้อันคือว่าทั่วโลกมันแบบว่าวัน ปีใหม่ทั่วโลกนะ
อืมวันคริสต์มาส
ถ้าว่าอัน สงกรานต์
เออ
เดือนห้าสงกรานต์นะปีใหม่ลาวนั่น
เออ
เขาเจ้าจะมีการรดพระล้างพระสรงพระนี่มีแต่
เออร่างพระ เปลี่ยนสังขารสังขารใหม่
ศาสนาพุทธ มีแต่ศาสนาพุทธเท่านั้นมาสะสางล้างช่วยมาขอบุญขอคุณขอพรจากผู้ใหญ่
ศาสนาพุทธ เออ
จากพ่อจากแม่ให้อยู่ดีมีแฮงหั่นนะ
โอ้ อันตัวนี้เนอะตัวไผ่
อันนี้ทั่วโลกเลยอันปีสิเปลี่ยนมานี่มื้ออื่นนี่
แล้วเมื่อ สิบชั่วโมงแล้วมันเบิด
แม่นมัน
สองพันสิบสี่เนี่ย
เบิด
เด้อ
มื้อแลงนี่เขาจะเข้าดาว
สองพันสิบห้าเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นแต่งไว้แล้ว สองพันสิบห้าโลกาสิไหววัน ความอัศจรรย์จะสิมีเกิดขึ้นก็หลายบ้านผ่านเมืองเพิ่นว่า
เอาแล้ว
อืมอืม
มาสิเว้าให้เกี้ยงตามเรื่องมันมีตามคดีโกสารว่ามาพ่อฮู้ดูตามพื้นแผ่น เมืองผู้มีหมู่ทรงพุงนักปราชญ์เจ้า พังแล้วหำเพิง ทุกวันนี้โลกจะพ่วมเดือดร้อนเขี้ยวขึ้นชนโกลหังได้
อืม
มนุษย์โกกังวลโลกคนเฮาใหม่
อืม
องค์กษัตริย์ท้าไทยทรงยามโมฮอดขึ้นบังเด้อข้าวก้าวหน้าพุ่นเมืองบ้านสิบุญไว้
เอาแล้ว
ได้
อืม
พระก็ลิงเห็นโหดห้ายหลายอย่างในมนุษย์ใกล้เครื่องศาสนาพุทธ
ตุจานนะบ่นี่
มันเครื่องแล้วเนี่ยนี่
เอาบ่ได้เอาบ่ได้เขายังห้องอยู่ว่า
ใกล้เครื่องศาสนาพุทธคนเอ้ยคนคนที่กองกันตายดังคอนเขาปั้มเพิ่นว่า
อืม
พระก็ลิงเห็นแล้วสรยานจัดซอยพังเอาเยอะ พังเอาเยอะพุงพี่น้องลุงป้าญาหลานตอนนี้ไว้พังก่อนตอนแถลง เฮาสิแปลงก่อนสารเปิดตามพระธรรมเจ้าอาแต่พ่อพังได้พุทโธธรรมบอกพระเจ้าให้ตัดแบ่ง
อืม
เพื่อแสดงบอกไว้ให้เฮาฮู้ต่อมาในกะละก่อนกี้ตั้งทีทีขึ้นหลัง ตั้งแต่องค์พระโคดมสั่งสอนชินแก้วพระกติ ตัดแอวผ้ารองมาถึงพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งปวง เนาอารามกว้างคู่คองเสตพลตกพระบาทเตรียมเจ้าทรงแทนเป็นพญามีนาวาปัสเชน
อืมอืม
ทิราชานอพญาเป็นเจ้าเนาสถานห้องนครคน พระเจ้าว่าเฮาอยู่ซัพพญูเนี่ยนี่เพิ่นอยู่ซัพพญูผู้ใด
อืม
ยอดแก้ว
อยู่ใช้ชัพพนูน่ะเมือง
ว่าอยู่พุ่นนั้นถึงผ้าผู้อึง
เมืองใด
สัต
ฮะ
สัตพัญโญติ
สัพพัญญูยอดแก้วแล้วเที่ยวเข้าชวนก็มี
สัพพิติโย
อืม
ก็มีเกิดเดือดห้อนพังก่อนตอนหลังพังเยอะเจ้าผู้ชมพันผัดอย่าตามตีบ้านยามนั่นผู้บ้านเจ้าทั้งนครตุ้มไพ พระก็นี้เลยมิดได้พ่อทำใกล้ขาดกระจนว่าสะบั้นพระทั้งปะพระพันต่างนี้เลยมิด
อืม
หรือที่ทงท่วงขิดบ่หงหวนเช่นแจ้งแล้วจะแย่งไปไหวองค์ประชับพันยูคอยแก้ตัดซอย คอยลายเดภาพก็พันลากล่าวข้าวนี่ดังในโลกก็น่าไทยตัดช่องสรญาน ลิงกันในสงสารโลกค้นค้นภายหน้าก่อนจะมาภายไทยค้นคว้าสิ่งอย่าง ไพ่เอ้ยไพ่มนุษย์โลกใต้ไพ่สิใหม่จีเผาได้สองพันสามห้านี่
เออเออ
พอแต่ว่าเท่านั้นพระก็ใครอุบแก้วเทเทศนา
ชุบเผาเอาเมียไหนเป็นอันนี้ไหนจักหน่อยตายปะกับเมียไหน
อันนี้ก็แมนอยู่มึงจะเฝ้าซอยกู
อืมแต่พ่อมันยังปะกันกับเมียหมอนมันมันที่โลกมันที่เท่านั้นแหละ
เนียวนี่นี่ สองพันสิบห้านี่สิเกิดความวุ่นวายมาได้
บอกเมียยังบ่ได้เชิญ
อืมอืม
เกิดความวุ่นวายน้ำ
น้ำนอน
ดินดินผ้าอากาศเฮานี่มันบ่เที่ยงธรรม
อืม
มันเกิดฮ้อนก็ล้นคนน่ะสิตายหลาย
อืม
คำไพ่ทนได้ก็ได้ บ่มีดอกว่าสิเกิดชกเกิดเชื้อเกิดอันนั้นอันนี้มีแต่เกิดภัยฮ้อน
อืม
เพิ่นทอยไว้แล้วได้เชียว
มันแบบชีวิตนี่บ่
โควิดมันก็สิว่าอยู่นำกันเนาะอืม
อืม
จังว่าตัวนี้นี่คำว่าหลายเนี่ยกูว่าบ่ได้มันบ่มีคายมันว่าบ่ได้
เอามีขายอีกบ่
นี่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 
คายก็ คายก็บ่ได้จะได้เงินได้คำไหน
อันนี้เอานี่แท้เบา เออ
เด้อตู้ไผ่
เบาแพทย์นี่แน่
หืม
มื้อนั้นมื้อแจกข้าว
นี่แน่ขายนี่นะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นนั่นก่อน
มื้อแจกข้าวอันอดีตเก่านี่
ขายนี่นะเพิ่นแน่
คอยว่าสิประลำอยู่เขาพัง นายพ่อบ้านเพิ่นว่าเจ้าไปยังบ่ไปเฮามาแล้วเฮาหนาวเฮาเลยนอน
รับมันก็เป็นบ่เชียว
ก้อนลำได้อันนี้
อันนี้ได
อืม
เอ้าคนลำก็มี
ประตูก้อนครับ
คันว่า คันว่ามึงก็ลำเป็นละ
ประตูพายนี่
บัดมีบุญบ้านกูนี่กูสิให้เขาไปจ้างมึงก็ได้เงิน
กูบ่เอาเงิน
เอ้าบ่เอาเงินสิมารับไปชื่อบ่
ลำสิช่วยงาน
เออแห่งดีแล้วเนี่ย
ประตูพายนี่สมว่าเป็นจานแน่เนาะ
อืม
เออ
ประตูก้อนนี่ ได้เฉพาะของตู้พาย
จัก
บ่ได้แล้วเฮา
น้อยหนึงนี่
จักสิได้ทำได้
บ่ได้แล้ว
<laughs> มันเอาเป็นจาน
ลืม
บ่ได้บวชไปจักตู้ก้อนไปจ้ะ
ตู้พายนี่เชียน้อยสากกระเบือ
แน่
อากอนสิเว้านี่ก็เว้าในพระพุทธเจ้าเนาะ
แต่ปฏิสังกยูก็ยังลืมแล้วเชียวของกินกับข้าวกับมื้อนั่น ได้ก็เล็กน้อย
ปัจจิ ปัจเนียวนี่เด้อแม่นความมึง
อืม นั่น
พระสงฆ์องค์เน้นก็มือนี่บ่ได้เฮียนฮอดปัจจัง บ่ฮอดดอกปัจสังขโยฮอดแต่อันสุรเม
แน่
ปฏิสังขโยนี่โจจีวรังปฏิเสวาวิวานี่ เป่านิดน้อยก็ได้นิดน้อยให้นิดน้อยหยังก็ได้
อืม
โอ
จังแล้วกูก็บ่นั่นน่ะกูก็
้ ความหมายเห็นบ่
ความหมายที่เสียผิดพื้นผิดไพ่ไพ่ใหม่พันได้เบิดปฏิสังโย
ปฏิสังขยูในโชจีเวลังปฏิเสวามิญาวะเทวะชีชาปชาตญะอุลาชาปชาตญะ
เนี่ยเนี่ยมันบ่ มันบ่บ่เฮียนฮอดดอก
กูก็ได้ บ่ชุดเดี๋ยวนี้นั้นกูก็ยอม
แต่กี้น่ะเพิ่นเฮียนเบิดเฮียนเนี่ยจวกมือเนี่ยฮอดแต่ชุลมี
อืม แน่ มันเท่านั้น
มันบ่มี
มันเบิดแหละมันบ้านป่าย
ปฏิสังขโยมันบ่หยอกได้
รู้จักบ่บ้านป่าย
อืม
คันบ้านกกอันนี้มันหวานน้ำเพิ่นกินบ่แล้ว
จังว่าเด้อ นี่มีพระองค์หนึ่งเพิ่นถวายไว้
ท้ายถอยหยังอันนี้
ในสิบหกข้อนี่
ถอยหยังอันนี้
ถวายไว้ในอันพื้นศาสนาเฮานี่มันสิเป็นจังได
เออเออกูจะถามอีกทีนี่ฮัน
เออทำได้
อัน เรื่องอัน แปดข้อกับห้าข้อกูสิถามมึงนี่
โอ้ถ้าสิบล้าน
ทำได้ไร
ถามมันให้มึงแปลชูพังนะแปลว่ากูถามแล้วมึงแปลอันความตัวนี้มันมันใช่หยังความตัวนี้มันใช่หยังนะเชียว
ถ้ายังสิบล้านนะ ถ้ายังสิบล้านนะ
มึงกระบวช
บ่ตู้พาย
ฮะ
ตู้พายถ้ายังสิบล้านนะ
อะไร
ถ้ายังสิบล้านนะ
สิบล้านสิบล้านบ่ได้นะ
บ่บ่แพ้
เอาเบาอยากกินนี่
ตัวนั่นก็ยาดอกตัวนั่นนะ
ถ้าสิบล้านว่าไปแต่รวยแท้
ให้ให้เบาแพทย์นี่นั่น
อันนี้นะ
อ้
ทาย
เฮา
าวตุ
ให้นี่มันรถจับมาชิยินเอง
เอ้
เฮาก็พอได้
บ่ใน
หมอนี่ไปตั้งค่าย
อยากได้อันปีใหม่
ใน
เองนะ
อยากเข้าดาวได้นี่ฮะสิบล้านว่ะ
พระพุทธเจ้าเพิ่นถวายไว้กูเว้านะเสี่ยว
อืม
เอาตุ
พระพุทธเจ้านะเพิ่นถวายไว้แล้วความพันบัดนะ อ้อแต่สองสามข้อเนาะ
เฮ็ดจังได๋สิแก้ได้ซะบ่เฒ่าบัดนี้
น้อง
เพื่อนเพื่อนสิไขอูบแก้วเทเทศนาวันนั้นเนาะ
อืม
และที่ให้โลกเฮานี่ยุบลงความร้อนความร้อนเพิ่นก็ได้ไขอูบแก้วได้
อืมอืม
ตอนนี้เพิ่นยังขังอยู่นำบ่ได้ไข
เพิ่นยังไม่ได้ไข
เอาแล้ว
มันมันสิฮอดปีสองพันสิบห้านี้จังหวะ
อืม
อืม
เพิ่นยังบ่ได้ไขบ่ตอนนี้นะ
ยังแล้วของมันยังบ่ได้ฮอดเด้
ปีสองพันสิบห้านี่เพิ่นไขบัดนี้
เออเพิ่นไขนี่ ครับเพิ่นบ่อ่านเทศนาอาวุแก้วนี่คนเฮานี่ก็สิตายหลาย
เอาแล้ว
เอ้า
มาช่างว่าแท้
สองพันสิบสี่นี่ก็พอแห้งสองพันสิบห้านี่มันนักแห้งได
สองพันสิบเก้ายังตายมันง่ายเลยโควิดอ่ะ
เออ นั่น
อืม
มาบ้านนี่
หอเจ้าหกเจ้าเจ็ดแห้งบ่มีโคตรคนพุ่นบ่เจ้า
คำเฮาอยู่ได้คำเฮาอยู่ได้นี่
เว้าฟังว่า บ่
สองพันสามสิบนี่คนเฮานี่สิมันสิยืน เด้อ
อ๋อ
เขาไปอยู่โคกพุ่นบ่ได้บ่เสียวอยู่ดงพุ่นปก
ยังหกปี ฮะ มันบ่ได้แต่มันว่าอยู่ในอันผูกได้มัดมันเนาะ
เออ
ปบไปใส่ก็คือเก่าเนาะพ่อเฒ่า
คือเขาไพ่มันนี่กันไม่โลก
ปบบ่วิทย์บ่
ฉันเพิ่นสิว่าว่าแม่น
เออ
เออ
สิขุดดินหมุนหมุนลงคือตู้นี่ก็ยังตายคือเก่า
เอา แสนที่ขุดดินหม่นลงหูก็ตามสร้างแสนที่ลงอยู่น้ำก็ตายได้ดังเดียว
ห่าน
อืม
นั่นนะ
เอาแล้ว
บาดนี้
ตะกี้นี่มหาเศรษฐีนี่
ขึ้นกกไม้ก็บ่ได้บ่เชียว
บ่ได้
โอ้โหโธ่
ลงไปพังอยู่นะลงไปพังอยู่เพื่อนน้ำก็ตาย
แล้วแล้วเชียว เดี๋ยวว่ามีบ่อน บ่มีบ่อนอยู่บ่
บ่มีบ่อยู่ฮอดมือ
โธ่ แล้วแล้วฉันก็เดี๋ยวว่ามีบ่อนอยู่แล้วบอกกูแน่มึงผู้จัก
อ่าฟังเด้อ นี่ ข้อที่สิบหกกูจะว่าจะพัง
พ่อมันน่ะนะ เออ
พันคืนนี้พันเห็นเสือโคงเขียวเขาเป็นหมู่คณะสัตว์เปิดเอาเด้อหายากได้ตู้พายเสียว่าวนะ
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตุพาย
แม่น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 
เออ ฮะ
โอ
เดี๋ยวทาย
้ยเอามาเอาเอาตู้ตู้เอาข้างตู้
อ่า อ่า
สิตั้งใจฟังนี่
อ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ได้แล้วบ่
สิจำได้แล้วเฮาน่ะ
ก่อนตุพาย
อ่า
เว้าไป
ว่าบัดนี้
ก่อนเพิ่นยังบ่ได้
อืม
อ่า
เออข้อที่สิบหก
ข้อที่ข้อที่สิบหกคือหยัง
พันคืนนี้
พันคืนนี้พันดีลายางบ่
คือพันว่าพันคืนนี้พันว่าบ่
ยินแล้วบ่นี่ยินแล้วบ่นี่
เรียนแล้วยาวเนี่ย
พันว่าเชื้อโคงเขียวเข้าเป็นหมู่คณะสัตว์
เอาแล้ว
ถึงหมู่กวางหลัดแดนชนโตนไปแล้ว ข้าวการจัง